สวัสดีค่ะ เลขเด่นดวงดีอาจารย์ศรีเมืองเอกนะคะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ วันที่ 1 มิถุนาเราจะดูว่าท่านไหนนั้นมีโชคกันบ้าง จากลูกเต๋าของแม่ผีเสื้อสมุทรนะคะ อุเยอะเยปะชะดะ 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 ซื้อตัวไหนขอให้ปะ ขอให้โดน ขอให้รวยนะคะ วันอาทิตย์โชคจะได้จากไหนอย่างไร โชคจะได้จากนางไม้นางตะเคียน บ้านท่านไหนอยู่ใกล้วัดใกล้ที่เขาเอาแม่ตะเคียนขึ้นมา เพื่อจะให้โชค ท่านซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้าซื้อเสื้อผ้าราคาเท่าไหร่เบอร์อะไร จะได้โชคจากซื้อกระเป๋าเสื้อผ้า ซื้อของใช้นั่นแหละ แต่ว่าเป็นของที่มีราคามี number แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ท่านที่ซื้อมาใหม่ หรือเก่าก็ได้ ถ้ามีเบอร์เดียวก็ได้เช่นกันนะคะเบอร์ไหนออกแล้วเบอร์ไหนยังไม่ออกคู่ไหนออกแล้วหน้าหลังก็สับไปสับมาเนาะหรือไม่ก็อายุพ่อพศเกิดพ่อก็ได้ เจ้านายได้ พ่อนะได้พ่อเลี้ยงได้เช่นกันนะคะ เลขเด่นนั้นมี 1 มี 2 มี 4 3 ตัวมา 1 ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันจันทร์โชคเขาบอกว่าจะได้จากรถใหม่รถที่ซื้อมาใหม่รถเก่ารถใหม่รถอะไรก็ตามที่ท่านมีอยู่ก็ซื้อไป แต่ถ้าซื้อรถคันไหนป้ายแดงใหม่สุดควรจะตามไว้นะคะ แล้วก็จากเลขฝันฝันคนบอกก็ซื้อเลข ถ้าฝันผีบอกเอาขึ้นตัวเอาลงตัวนะ ผีบอกบนคนบอกล่าง เอาขึ้นแต้มลงแต้มนั่นแหละนะคะ ฝันคนตาย ถ้าสมมติว่าเขายังเป็นอยู่ ก็ไปถามเขาดูเขาอายุเท่าไหร่ ฝันคนตายก็ไปถามญาติถามพี่น้องว่าอายุเท่าไหร่ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของท่านที่มีอยู่เบอร์ไหนออกแล้วเบอร์ไหนยังไม่ออก เลขเด่นนั้นมี 1 มี 9 มี 8 นะคะ 3 ตัวมา 1 ตัวสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารโชคจะได้จากไหนอย่างไร โชคเขาบอกว่าจะได้จากพระราหูค้นทรัพย์ ท่านไหนไปไหว้พระราหูเนาะเสี่ยงเซียมซีขันน้ำมนต์อะไรก็ได้ที่ไหนที่ท่านไปไหว้ขอพรพระราหูนะ เพราะว่าวันอังคารดวงของท่านตกพระราหูด้วยก็ไปขอพรท่าน หรือไม่ก็เบอร์โทรศัพท์ เบอร์ที่ใช้บ่อยๆ ติดต่อลูกค้าเรื่องการเรื่องงาน ถ้ามีหลายเบอร์ควรซื้อเอาไว้ติดเอาไว้ลองดู หรือท่านไปทำบุญมาเลขจากทำบุญ เลขเด่นนั้น 3 ตัวมา 1 ตัวนะ มี 1 มี 4 มี 5 นะคะ อาจารย์ก็จะซื้อ 11 เพราะว่าอาจารย์จะไปทำบุญพระป่าที่อ่างทองวันที่ 11 นะคะ ท่านไหนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ วันพุธกลางวัน โชคจะได้จากเด็กจากกุมาร ท่านเลี้ยงกุมารก็เขียน0ถึง9ใส่กระดาษม้วนม้วนม้วนก็ได้นะ ถ้ามันใหญ่แบบนี้แบบอาจารย์ก็ซื้อปุงปองมาไว้นะ มาไว้จับ ถ้ามีกุมารนะเด็กบอกก็ได้เช่นกันถ้าเด็กเล็กก็เหมือนกันนะให้เด็กจับให้แล้วก็เลขบ้านเลขบ้านที่ท่านอยู่เลขบ้านที่ท่านนอนหรือนอนออฟฟิศนอนบ้านเจ้านายอะไรได้หมดเลขรถค่ะรถบางท่านมีหลายคันคันที่ไปเฉี่ยวไปชนมาจะได้โชคนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะมี0มี1มี7 3ตัวมา1ตัว ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนโชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะวันพุธกลางคืนเขาบอกว่าโชคนั้นจะได้จากแฟนอายุแฟนพศเกิดแฟนอะไรก็ได้ที่ใกล้ตัวแฟนอายุตัวเองก็ได้ท้ายเบอร์โทรศัพท์แฟนก็ดีไม่มีแฟนใครก็ได้ที่เรารักที่อยู่ในบ้านนั่นแหละหรืออายุพ่อพศเกิดพ่อถ้าพ่อเสียแล้วอายุฝาโรงถ้าเราจดไว้เจ้านายก็ได้นะพ่อนะพ่อเลี้ยงก็ดีเลขสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะเลขนั้นมี4มี6มี0 3ตัวมา1ตัว สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีเลขนั้นเขาบอกว่าจะได้จากการที่ท่านไปบวชชีพราหมณ์ที่วัดวัดนั้นแม่ชีอาจจะบอกเลขแม่นหรือนางไม้นางตะเคียนวัดนั้นให้โชคไปขอท่านเอาแป้งไปลูบนะคะอย่าไปขูดนะคะหรือท่านไปทำบุญผ้าป่าหรือไปทำบุญที่ไหนก็ดีขันน้ำมนต์เสี่ยงเซียมซีไปทำบุญบ้านเพื่อนก็ซื้อบ้านเพื่อนทำบุญบ้านตัวเองก็ซื้อเลขบ้านตัวเองนะคะเลขนั้นมี2มี5มี7 3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิด วันศุกร์โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันศุกร์โชคเขาบอกว่าจะได้จากเจ้าที่บ้านให้โชคเลขที่บ้านให้โชคหรือถ้วยน้ำชาเจ้าที่ลองไปพลิกดูว่าเป็นเลขอะไรท้ายบัตรประชาชนบัตร ATM บัตรคิวจอดรถบัตรคิวไปโรงพยาบาลบัตรคิวไปธนาคารอะไรที่มันเกี่ยวกับคิวบัตรได้หมดเลขเด่นนั้นมี9มี1มี2 3ตัวมา1ตัวสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ โชคจะได้จากไหนอย่างไรวันเสาร์โชคเขาบอกว่าจะได้จากบัตรที่ท่านไปทำงานไปต่อเช้ากับเย็นอะไรแบบนี้แล้วก็เลขที่บ้านเจ้าที่ให้โชคท้ายเบอร์โทรศัพท์ได้หมดบางทีท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านเนี่ยอาจจะออกแล้วเราก็มาจับเป็นคู่คู่เลขนั้นมี1มี6มี8 3ตัวมา1ตัวเลขที่อาจารย์ศรีคำนวณเอาไว้แล้วนะคะข้างบนเด่น8เด่น6รอง2ดับ7ชนเด่นนะคะเด่น8เด่น6รอง2ดับ7ชนเด่นข้างล่างเด่น4เด่น7รอง8ดับ2ชนเด่นนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆนะคะวันที่1มิถุนาขอบพระคุณมากๆนะคะท่านที่ติดตามเข้าไปถึงใน Facebook ในเพจในกลุ่มปิดนะคะแล้วก็ติดตามอาจารย์ศรีมาดูดวงนะคะ300ถามได้ทุกเรื่อง 99 3 คำถาม 49 บาท 2 คำถามนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ เงินไหลกองทองไหลมารวยกันทุกท่านนะคะ วันที่ 1 มิถุนา 2566 ขอบคุณค่ะ